มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ราคาทองวันนี้ครึ่งวันปรับไปแล้ว 4 ครั้งรวด สมาคมค้าทองคำประกาศราคาทองคำวันที่ 19 พฤศจิกายน 2567 ครึ่งวันปรับไปแล้วกว่า 4 ครั้งนะคะทำให้ทองคำแท่งรับซื้อบาทละ 42,850 บาทค่ะ ขายออกบาทละ 42,950 บาท ส่วนราคาทองคำรูปพรรณรับซื้อบาทละ 42,084 บาท 16 สตางค์ และขายออกบาทละ 43,450 บาทค่ะ ส่วนทองคำสิงคโปร์วันนี้นะคะ รายงานว่าราคาทองคำมอบทันที Gold Spot เปิดตลาดอยู่ที่ 2,616 บาท 50 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ ขณะที่ค่าเงินบาทเทียบเงินดอลลาร์สหรัฐนะคะ เปิดตลาดในประเทศอยู่ที่ 34.66 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ